อันนี้เราก็อยู่ที่เมืองครับผมมาใส่ ปลอกมือนะครับนี่ก็ช่างอายครับถามว่าเปลี่ยนไฟท้ายได้ไหมช่างก็อายไม่ตอบสักทีไม่ทำอะไรผมสักที ผมก็เลยได้อันนี้มาแทนแล้วกัน ปลอกมือ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆนะชาวบ้านนะครับที่อยู่แถวนี้ครับมามุงดูพวกเรา และนี่คือร้านนะครับชื่อร้านนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แปลกๆอยู่ เนี่ย ช่างอะไรใส่หนุ่มน้อยครับ ฮะอ๋อ ใส่มันรั่ว
อะไรรั่ว ให้เขาไปเนี่ย
เนี่ย หนุ่มน้อยนะครับ
पहले मतलब कतई 100 ले अब 80,000 तुम्हें
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
मतलब डाल दे मतलब डाल दे।
อย่างน้อยมาจอดนี่ how much ครับ ไม่เป็น how much ask for me this how much
ये कितना मिला था
how much
ये
อ่ะ thank you thank you
पैसे बता, पैसे यार पूछ
50 rupees.
ฮะ
50 50.
50
लो भाई।
ले वो फिर 8 के
เอาไปครับก็เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเดินทางกันต่อแล้วนะครับ
बल्ब डाल दे बल्ब। एक बल्ब डाल दी 50 कर ले।
What is your name? เจ ไปละโอ้ยไปดีกว่าคนเยอะ นี่ครับเป็นเพื่อนๆเราที่มาเจอที่นี่ก็เปลี่ยนของให้ผมนะครับก็สุดยอดเรามาเจอนี่ india นะ
Where do you live? Where do you live?
เนปาล
Nepal.
เอ้ย live Thailand Thailand live Thailand แต่ว่า now go to เนปาลเนี่ย I will go to เนปาลอันนี้ go to ลักนาว
Where do you go?
Now ลักนาว
Where do you go?
ลักนาว
Lucknow.
นี่เหรอ โอเคโอเคเราก็ถามเส้นทางนะครับว่า the way of ลักนาวนะครับก็จะต้องไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกันต่ออันนี้ก็คือกับเพื่อนๆเรา
Nepal price क्या है?
อ่ะฮะ
Nepal price.
No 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 เนปาลไป I don't know อันนี้from New Delhi อ่ะ
New Delhi है।
Yeah โอเคนะครับก็คงต้องไปกันแล้วนะครับ
Nepal Nepal.